แต่นี้ไปหน้า เฮ็ดไปแล้วคนผู้นี้คอยซื่นไปยานหันตกยอกไปมาคือเก่า รักษาความเขาให้เฒ่า รักษาเจ้าให้อยู่ดีได้บัดนี้ได้ ขอให้เสียคุ้มผ้าพ่อแม่พา บ่ได้เสียคุ้มปานพ่อแม่พาบ้านบ่ มีแบ่งบ้านปันกันคนละทองเจ้าทองลอยตัวคอยทองหลาย ตั้งแต่เฮ็ดไปแล้วคนผู้นี้เป็นเล็กเป็นโดกาของหนู คนผู้นี้เป็นพระเป็นหนูพุงแนวนางสร้างสะสูงบ่ต่ำบ่ความนักคงบ่ขึ้นบ่หอย เฮ็ดไปแล้วสร้างต่อสร้างบ่คน มุนต่อมุนบ่ย่านหกและผ้าต่างผ้าห่มหนาว บ้านให้เรืองเมืองให้เลี้ยวเยียงคำให้หุ่งหุ่งตกเทิงให้ดอกฟ้าพร้อมกับฟ้าขึ้นหน้ากองไซ ได้สมัครพร้อมกันขายได้สังใจพร้อมกันเว้า บ่ได้เสียคุ้มผ้าพ่อแม่หาน บ่ได้เสียคุ้มคานพ่อแม่บ้าน มีแบ่งบัตรปันกันคนละทอง แนวนั้นแล้ว หาละมันนี่แล้ว ลงเฮือนบ่เสียบาท พาดสร้างบ่เสียเทียนยาเอ้ย คันบ่จบซอยเพิ่นสีแล้วใด หาละในมื้อนี้คันบ่ดีซอยเพิ่นเบิ่งเด้น้อ ตาขวาเห็นละเบิ่งกองไต ตาซ้ายเบิ่งกองเทิง ตั้งแต่นี้ไปแหก แต่นี้ไปหน้าเจ้าผู้เล็กดวงกล้ากะตามท้องนั่นยาเอ้ย โอ้ย เจ้าผู้ผ้าดวงคม สาธุ สักเล็กพ่อยาถอยเบิ่งดู แนวนั้นแล้ว คันละว่าสะน้อยพ่อยาใจเบิ่งดูยาเอ้ย ไผก็ว่าเฮ็ดไปแล้วพร้อมกับมีอ่อนซ้อน แนวแล้วเฮ็ดไปแล้วนอนอุซุมซุมหาไว้คือเก่า รักษาขวัญให้เฒ่า รักษาเจ้าให้อยู่ดี ตั้งแต่นี้ไปแหก แหกแต่นี้ไปหน้าคนผู้นี้แล้วเป็นบานให้ดีเป็นผีให้หุ่มเบิ่งดู คำแพงเลย เฮ็ดไปแล้วพี่น้องสองคนอุ้มซุม เขานั้นได้อยู่ดีเบิ่งดู
เอาใส่แล้ว
เอา
เอาไปแล้ว ไปแล้ว
ใกล้ที่ตุ้มมา นี่นะ มาเอ้ยน้องก็มาหุ้มมาห่อได้แบบนี้ได้เกิดมา
เห็นเฮาคือเฮ็ดหลายอยู่
เฮ็ดหลายกันนี่ก็มีอยู่ดอก อันนี้มันไพ่ของหมออันนี้ ไพ่สแกนเจ้าอันนี้ละบัด แนวนั้นแล้ว หาละบัดนี้แล้ว ค่อยก็ว่าแจ้งจางปางแล้วบ่ โอ้ย คือทางพ่อแม่ตายแล้วบ่ คำแพงเอ้ย แนวนั้นแล้ว คันละแจ้งจางปาง คือเทนไตอีแม่เฮาแล้วบ่ เฮ็ดไปแล้วพร้อมกับสองความเบาเบิ่งดู โอ้ย พร้อมกับเจ้าความง่วง บัดนี้แล้วไปนำมีไงท่านเบิ่งดู แนวแล้วคันละบัดนี้แล้วไปนำขวัญได้ไปซอกใส่ขวัญนั้นให้ตามมาสาธุ คันตัวรวยลงยอง โอ้ย มื้อนี้แล้วตุนของให้ลงยางเบิ่งดู เจ้าเมียมาจับไพ่ดู เจ้าหน่วยใด เออ จับไข่นะ ไข่สุกนั่นแล้ว
จับให้เพิ่นดู
เอาลูกผู้อยู่นำดิ เอาจับเพื่อลูกผู้อยู่นำ ผู้เลี้ยงผู้เกื้อนะ เอามาหน่วยนั้น เอาปูนมาแต้มไว้บัดนี้
ปูนนี่บ่
เออ แต้มปูนไว้นี่
<coughs>
แต้มแล้วบ่ จื่อไว้เด้อ แต้มปูนแล้วของไผ เออ โอ้ย ฮาละบัดนี้แล้ว สาธุทอนันยาเอ้ย ทั้งเจ้ามนต์ผู้กล้า มื้อนี้แล้วทั้งเจ้ามาผู้เคย กะตามถอน ไว้ก็มนต์หลงแต่บ่เฮา มนต์เข้าแต่บ่ห้าน แค่ละบัดนี้แล้ว แค่ละน้อยปากเกี้ยงสินำเสียงเอาขวัญเบิ่งดู ไปนำมีหงายท่านเบิ่งดู ไปนำขวัญใดๆ ไปสอกใส่ขวัญนั้นให้ตามมา แค่ละบัดนี้แล้ว ค่อยกะว่าสาวแม่คณะนำขวัญได้เนอ อันเนี้ยโอ้ย ค่อยกะว่าบัดนี้แล้ว ต้นห้วยให้ลงหยอง โอ้ย บัดนี้แล้วต้นคลองให้ลงยางเบิ่งดู ไปนำมีหงายตันนำขวัญใดๆ ไปซอกใส่ขวัญนั้นให้ตามมา แค่ละบัดนี้แล้วนำมึงนวลยาเอ้ย นำเอาขวัญบัวพร้อมขวัญตีนให้ยายา ดู ขวัญตับมาอยู่ตับแดงสอด ขวัญปอดมาอยู่ปอดแดงใส ถ้าละในมื้อนี้ขวัญไว้ใจอยู่นาในท้องเบิ่งดู
เอาผืนเดียว
โอ้ย คันนี้จะออกสังเสริญให้ตาม แนวนั้นแล้วขวัญเอ้ย ลบฟังฟ้าลบลาวคันตามมาเบิ่งดู คนผู้นี้บ่แม่นแขกทางไกลดอก หาละคนผู้นี้บ่แม่นไททางอื่นแล้ว เมียฮักเพิ่นนอนแปลง เมียเพียงเพิ่นนอนหวม นำบ่นำเอาขวัญมาพร้อมขวัญสิง่ายย่างมาแล้ว ให้ตะไวมาจับไปห่อตุ๊กตากระนองเบิ่งดู โอ้ย บัดนี้แล้วให้มาจับไปท้องตุ๊กตากระนอง
ได้บ่
<laughs> มื้อนี้แล้วรถปุ๋ยคือไฟที่พงเบิ่งดูอันยาเอ้ย ไผก็ว่ามาฮอดแล้ว สาธุตอน หาลาคนรัวพร้อมควันตีนให้ยาง ควันตับมาอยู่ตับแดงหลอด ควันปอดมาอยู่ปอดแดงใสเบิ่งดู โอ้ย มื้อนี้แล้วควันหายใจอยู่ในท้อง คันได้ยินเสียงฮ้องเสียงสรรเสริญให้ตา มื้อนี้แล้วลบฟ้าฟ้าลบลาวตามาเบิ่งดูแบงเอ้ย มาอยู่นำลูกฮักจะนอนเปง ลูกแพงจะนอนหวม โอ้ย มานำเสือและผ้าแพรว่าพร้อมกันแต่งเบิ่งดู มานำเสือและผ้าแพรตุ้มหอยหอคิง หาละไหนมื้อนี้มาเขาล่างอย่าเม็นสามาขาวคาบอย่าเม็นปุ๋ย โอ้ย อย่าเป็นโพธิสอยคันใบหน้าลูกแฟน ไผก็ว่าเนี่ยลูกต้องอย่าทุกที แม่เอ้ย จะโอ้ยงาม
ตกบ่
โอ้ย บัดนี้แล้วจำยามพร้อมกันได้ใส่ใจพร้อมกันคงอยู่ในห้องหกกว้างให้อยู่ สาธุทอน มานำสร้างโตงาไข่เพ่งเอ้ย มื้อนี้แล้วมานำสร้างโตใหญ่งางง สร้างบักบ่อลุงกูเขาเอาเจ้า สร้างบักเบากูเขาเอาควัน มาบ่ดูควันเอ้ย มานำสร้างขี้ทั้งงาเบิ่งดู โอ้ย มานำป่าขี้ทั้งเนียง ค่อยกว่ามามือเจียงมือเสียงกูเอาเบิ่งดู จับเอาไว้ตามเบิ่งดู แน่แล้วยังไม่ได้ใส่ใจให้ของอยู่ในห้องกว้างให้อยู่ดีเบิ่งดูนาง อ้าว นำขวัญวัวมาอยู่ นำฟ้าขวัญเก้ามาอยู่เก้า นั่นแน่ขวัญวัวพร้อมขวัญตีนย่างๆ ได้ ขวัญตับมาอยู่ตับได้รอด ขวัญปอดมาอยู่ปอดได้ใส่ ขวัญใจอยู่ในท้อง ลูกตาปีนขึ้นมาของเก่า ลูกตาปีนขึ้นโค้งในสถาน <coughs> คักอยู่เด้อ ได้เด้อ ลมหลวงบ่ห้อย ลมน้อยบ่แขวน แน่นอึ้งตึงลมต้องบ่ติง ลมหลวงบ่ห้อย ลมน้อยบ่แขวน ผู้สีซอยใบหน้าลูกหลานเป้น แน่นอึ้งตึงลมต้องบ่ติง คักอยู่ ได้อยู่ ย่างมาอยู่ข้างหลังพี่ยายมาฮับขวัญ เด้อ สร้อยดีมีสร้อยอยู่บ่ ใส่สร้อยมีบ่ ผู้ใดมี ขวัญคอมาอยู่คอสวมสร้อย ขวัญนิ้วก้อยมาอยู่นิ้วก้อยสวมแหวนกัน เอาสร้อยมาใส่พระขวัญนี่ มาแหวนมายืมแม่จากวง หานกะทองกะทองละน่ะ อย่าไปสู้มัน ทองคำละมันหนัก 2 บาทพู้นน่ะ มา
ยังบ่มีเงินซื้อ